ไปดู TikTok ของก้าวไกลต้องบอกว่าเป็น King of TikTok เลยสุดยอดทั้งหมด
อ่า
ชนะเลือกตั้งหกสิบสองผลการใช้สื่อในโลกออนไลน์เขาประเมินมาเนี่ยผู้ใช้ TikTok กว่าของไทยตอนนี้สี่สิบล้านนะ
อ่า สี่สิบล้านอืม
มีพรรคการเมืองไม่กี่พรรคที่ใช้ช่องทางนี้ดูดิ
อ่า
แต่ก้าวไกลใช้ช่องทางนี้มีคนรีวิววิวอ่านข่าวกับก้าวไกลทั้งหมดเนี่ย สี่พัน ล้านวิว
อืม
สี่พัน ล้านวิวนะจากผู้สมัครเนี่ยโอ้เพียบเลย แล้วก็ไปดู
นี่
follower ของเขาน่ะ
เท่าไหร่
สามล้าน
สามล้าน
ในนั่นของแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นโลกของคนรุ่นใหม่ไปอยู่ที่นั่นนะสามล้านนะ
อันนี้ ใช่ สามล้าน
มาดูคู่แข่งเพื่อไทย
เอ่อเพื่อไทย
สองแสนเก้า
สองแสนเก้าครับ
คนละไซส์กันเลยฮะ
อ่ะมาดู
รวมไทยสร้างชาติ หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าพัน เดโมแครต
หมื่นหนึ่ง
ประชาธิปัตย์หนึ่งหมื่นก้าวไกลตอนนี้เป็น
หนึ่งหมื่นและนี่ดูดิ
เจ้าพ่อ TikTok ครับดูสิวิธีการทำแพลตฟอร์มคนอื่นก็ทำแพลตฟอร์มทำรูปแบบในการนำเสนออีกแบบหนึ่งแต่ก้าวไกลทำอีกแบบดูคนดูนะนี่
ครับ สามหมื่น
ระยองไม่แผ่วสามหมื่นห้า
ขอบคุณชลบุรี
ขอบคุณเจ้าไม่ดีมือ
หนึ่งล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งโอ้โห
นี่สองแสน
สองแสนกว่า
เออ
นี่ล้านสอง
นี่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบสมมุติเขาอยู่ครบเทอมแล้วกัน
อืม
First Vote ครั้งนี้สี่ล้านใช่ไหม
ใช่
ปีเอ่อปีหกสองเท่าไหร่ปีหกล้านใช่ไหม
อ่า
รวมแล้วสิบล้านนะ
ครับ
ครั้งหน้าเนี่ยจะมาอีกจะมาอีก
สักสี่ปีก็มาอีก
ห้าล้านครับตัวเลขพอประมาณได้แล้วทั้งหมดนะฮะคนเลือกตั้งครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามสิบห้าล้านนะฮะ
ลุง ลุง
ทำไมครับ
กลับบ้าน
เพราะฉะนั้นใครไม่ใส่ใจกลุ่ม เด็กรุ่นใหม่ในสามเนี่ยเลือกตั้งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันจำเป็นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ใช่สมรภูมิการเมืองดูโหดร้ายมากไม่มีที่ยืนให้กับผู้แพ้เด็ดขาดครับ มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นจึงจะเข้าไปสู่บริบทของการกุมอำนาจรัฐ และถ้าเป็นฝ่ายแพ้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาบริบทเพื่อทำการศึกษาจุดอ่อนและวิเคราะห์จุดแข็งเพื่อการต่อสู้ในคราวต่อไป
การเลือกตั้งครั้งนี้นะการมาของพรรคก้าวไกลที่ขึ้นมาอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำให้ทุกพรรคเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาคิดใหม่ถอดบทเรียนของตัวเองว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าต้องการยืนอยู่ในสนามของการเมืองต้องทำอย่างไรเพราะหลายฝ่ายเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือคาดไม่ถึง
เข็มขัดสั้น
<laughs> คือคาดไม่ถึงทำให้หลายส่วนเนี่ยผลการเลือกตั้งมาเนี่ยผิดคาดมาก
ก่อนการเลือกตั้ง
ครับ
แทบทุกพรรคครับ ยืนยันว่าตัวเองต้องเข้ามาในระดับนี้ระดับนี้ระดับนี้ตามเป้าหมายแต่หลังการเลือกตั้งปรากฏการณ์ที่ใครไม่คาดคิด
ครับ
ส้มล้มไปทั้งกระดานครับ
ครับ
เพื่อไทยคุณทักษิณชินวัตรก็ยังประเมินผิดครับ
เพื่อไทยตั้งเป้าแลนสไลด์เกินสองร้อยห้าสิบ
อืม
บางจังหวะเนี่ยไปพูดถึงสามร้อยสิบด้วยซ้ำไป
อ่า
นะ
ผลที่ตามมาคือ
ก็คือได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
เออเห็นไหมล่ะค่ะ
เป็นไงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไงเทียบกับปีหกสอง หนึ่งร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกตรงนั้น
ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์นะแล้วส่งส่งแค่สามร้อย
ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์เลยนะ
สามร้อยห้าสิบเขตเองนะ
อ่า
ไม่ครบเขตด้วยซ้ำไป
น้อยกว่าปีหกสองเลยครับ
โอ้ เยอะมาก
อ่า
พลังประชารัฐเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็หายไปเยอะนะครับแต่เนื่องจากส่วนหนึ่งเขาแยกกันเป็นสองพรรค
ครับ อ่าแตก
พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
ลุงสองลุงแตกกันแตกสองบ้าน
ครับ ถูกต้อง
บ้านแตกแล้วไม่พอตอนนี้อกแตกครับ
<laughs> ก็เหลือก็เหลือสี่สิบ
ครับ
นะครั้งก่อนนี้เขาหนึ่งร้อยสิบหกนะ
อ่า
ถ้ารวมเอารวมไทยสร้างชาติไปรวมด้วยก็อย่างนั้นเลย
ไปรวมแล้วยังไงยังไงก็ต่ำกว่าเดิมอ่ะ
ครับ
นะครับประชาธิปัตย์เดิมทีห้าสิบสาม
เอออันนี้ก็
ปรากฏว่าปัจจุบัน
ยี่สิบห้า
เหลือยี่สิบห้าครับ
ถูกต้อง
ชาติพัฒนากล้าเดิมที สองเก้าอี้สามเก้าอี้
สั่งไว้เหลือสอง
เหลือสอง
เสรีรวมไทยเนี่ยถือว่าเป็นอีกพรรคที่แบบหายไปมากนะทั้งทั้งที่แบบความเป็นผู้นำของหัวหน้าพรรคเนี่ยก็โดดเด่นนะถ้าเทียบกับหกสองโดดเด่นมากนะ
ใช่ โดดเด่นกว่าเพียงแต่ว่าเลือกเสรีก็ได้เสรีครับ
<laughs>
ปัญหามันก็มีปัญหาแบบนั้นคุณทักษิณชินวัตร ได้พูดในรายการและถอดบทเรียนออกมาชัดเจนสอนน้องเลยโทนี่สอนน้องสอนหลานสอนลูก
นอกจากตำหนิไปตำหนิพูดถึงพูดถึงแบบสสของเพื่อไทยหลายคนที่ไม่ลงพื้นที่เพราะมั่นใจแล้วเนี่ย
ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือตัวเพื่อไทยเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่และใช้วิธี
อ่า
rebrand
รีแบรนด์
ปรับนู้นปรับนี้ปรับนิดหน่อยขณะที่ของก้าวไกลแบบเขาเปลี่ยนวิธีคิดเลย
อ่า ครับ
คือนโยบายต่างๆเนี่ย
อืม
หรือว่า product ต่างๆที่ออกไปเนี่ยไม่ได้ออกมาจากพรรคว่าจะออกนโยบายอะไรบ้างแต่เขาไปถามประชาชนไปถาม
ครับ
voter
อืม
ไปถามของผู้ใช้เรียกว่า user ถาม user ว่าต้องการอะไรแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเรื่องของเกณฑ์ทหารเรื่องของเอ่อแก้หนี้เรื่องของสุราก้าวหน้าเรื่องของอะไร
อ่า
blah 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 เนี่ยมาจากการถาม user มันคนละอย่างกันอันนี้เหมือนลำบาก
อืม มันเป็นประเด็นว่าตัวก้าวไกลเนี่ยโยนนโยบายออกไปสู่
ครับ
Public และดูว่า Public เนี่ยคือ User เนี่ยตอบรับกับนโยบายนั้นแค่ไหนพอ Popular ก็เอามากางมาเป็นแนวนโยบาย
และพอวางจาก user ว่า user คิดอะไรต้องการอะไรเขาออก product ออกมาเนี่ย แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มที่ใช้เขาเลือกใช้แพลตฟอร์ม
อืม
TikTok เป็นเรื่องหลักนี่คุณคุณทักษิณบอกนะแล้วก็แบบนั้นจริงๆไปดู
ครับ
TikTok ของก้าวไกลต้องบอกว่าเป็น King of TikTok เลยสุดยอดทั้งหมด
อ่า
ชนะเลือกตั้งหกสิบสองผลการใช้สื่อในโลกออนไลน์เขาประเมินมาเนี่ยผู้ใช้ TikTok กว่าของไทยตอนนี้สี่สิบล้านนะ
อ่า สี่สิบล้านครับ
ถือว่าในโลกของ TikTok โซเชียลมีเดียไอ้ไอ้เฟซบุ๊กอะไรเนี่ยใกล้เคียงแล้ว
มา แรงเลยครับอืม
มีพรรคการเมืองไม่กี่พรรคที่ใช้ช่องทางนี้ดูดิ
อ่า
แต่ก้าวไกลใช้ช่องทางนี้มีคนรีวิววิวอ่านข่าวกับก้าวไกลทั้งหมดเนี่ย สี่พัน ล้านวิว
อืม
สี่พัน ล้านวิวนะจากผู้สมัครเนี่ยโอ้เพียบเลย แล้วก็ไปดู
นี่
follower ของเขาน่ะ
เท่าไหร่
สามล้าน
สามล้านสามล้านคนครับ
สามล้านคนนี่ของก้าวไกล
โอ้แสดงว่าการรับรู้ในโลกดิจิทัลในโลกโซเชียลมีเดียและการรับรู้
ครับ
ใน แพลตฟอร์มเนี่ยมันมีผลสำคัญครับ
ในนั่นของแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นโลกของคนรุ่นใหม่ไปอยู่ที่นั่นนะสามล้านนะ
อันนี้ ใช่ สามล้าน
มาดูคู่แข่งเพื่อไทย
เเพื่อไทย
สองแสนเก้า
สองแสนเก้าครับ
คนละไซส์กันเลยฮะ
อ่ะมาดู
รวมไทยสร้างชาติ หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าพัน เดโมแครต
หมื่นหนึ่ง
ประชาธิปัตย์หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นเทียบไม่ได้เลยเพราะไม่แปลกที่แบบ คอนเทนต์ของก้าวไกลต่างๆใน TikTok เนี่ยมีคนเห็นถึงสี่พันล้านวิว
มันถึงจะโดนครับ
และเนี่ยดูดิ
ก้าวไกลตอนนี้เป็น เจ้าพ่อ TikTok ครับดูสิวิธีการทำแพลตฟอร์มคนอื่นก็ทำแพลตฟอร์มทำรูปแบบในการนำเสนออีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ก้าวไกลทำอีกแบบดูคนดูนะนี่
สามหมื่นนะ
ระยองไม่แผ่วสามหมื่นห้า
ขอบคุณชลบุรี
ขอบคุณชมไม่ดีมือ
หนึ่งล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งโอ้โห
อันนี้สองแสน
สองแสนกว่า
เออ
นี่ล้านสอง
นี่เพียบเลย
โอ้โห
แล้วก็ของใครนะที่แบบอาจารย์ไอ้ใครที่ทำวิเคราะห์มา
มีกลุ่มแลบแลบของเทค
มีกลุ่มไหนนะ เออ
นะอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของธนาคารแห่งหนึ่ง
เออ
ทำการวิเคราะห์สามพรรคการเมืองที่ใช้แพลตฟอร์ม
ครับ
โลกโซเชียลมีเดียและ TikTok ครับ ปรากฏว่ายังไงพรรคหนึ่งเป็นพรรคใหญ่เคลื่อนไหวน้อยมีคนเข้าไปดูน้อยกดแค่ไลค์คลิก
เหรอ
และ คนกดก็เพียงแค่นั้นครับ
ครับ
อีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคขนาดใหญ่ ก็ใช้ TikTok เป็นเครื่องมือเช่นเดียวกันแต่การเข้าไปเล่นของคนที่ติดตามแค่สองครั้ง
ครับ
แต่อีกพรรคพรรคหนึ่งเป็นพรรค ขึ้นมาใหม่ และปรากฏอะไรคุณรู้ไหม มีการโพสต์หนึ่งเรื่องเนี่ย มีคนกดเข้าไปเล่นตอบสนองเนี่ยชนิดที่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีหยุดครับ
ไม่มีหลับเขาใช้คำว่าไม่หลับไม่หลับไม่นอน
ไม่มีหลับ
เพราะฉะนั้น งานวิจัยของแลบของ แบงค์รายนี้พยายามสรุปว่าแพ้ชนะของการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นเรื่องของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม TikTok มีส่วนสำคัญ
มีส่วนสำคัญในการเอาความคิดเหล่านั้นไปขยายผลเรื่อยๆและกระจายไปในวงกว้างจนเกิดเป็น topic ของโซเชียลมีเดียและสร้าง community ได้ครับ
เมื่อรู้แล้วเนี่ยเพื่อไทย ผู้พ่ายแพ้ในครั้งนี้
อืม
เขาถอดบทเรียนยังไงเมื่อวานมีการประชุมเพื่อถอดบทเรียนกัน
ครับ อ่า
ยังมีการใช้ rebrand อยู่แต่ว่า rebrand เนี้ย rebrand ลุยโซเชียลมีเดียเห็นยังเขารู้แล้วว่าพ่ายแพ้ตรงไหนเมื่อกี้คุณทักษิณเขาชี้แล้วว่าหัวใจอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น
ใช่ อ่า เป็น คุณทักษิณเป็นที่ปรึกษานะ
เป็นอะไรไม่รู้
<laughs> เป็นผู้ครอบครองเป็นอย่างนี้ละกันคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ถอดมาว่าไงบ้างครับ
บอกชัดหลังประชุมร่วมกันทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ <laughs> แล้วถอดบทเรียนออกมาบอกว่าเราจะรีแบรนด์และ
ครับ
คุมอัตลักษณ์ให้อยู่ เราต้องไม่ลืมความเป็นตัวตนของพรรค
ยืนตัวตนไว้
แต่ต้องไม่ก้าวล้ำจนทิ้งความเป็นตัวตนของพรรคออกไป และจะไม่เลียนแบบใครเพราะเรามีอัตลักษณ์ยีนของตัวเองที่ต้องรักษาแกนมันไว้
การเลือกตั้งเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การล่มสลายแต่เป็นแรงขับอันนี้ก็ใช่นะ
อืม
แรงขับแต่ต้องทำด้วยนะแรงขับสำคัญในการให้เราคงอยู่ต่อไป
นี่ พูดต่อคนทั้งผู้ที่สอบได้และสอบตก
ท่านเลขาบอกว่าเรามองไกลบทเรียนถอดเนี่ยถอดมองไกลถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเรื่องโซเชียลมีเดียยังเป็นสมรภูมิ
อ่า อืม
ที่ต้องต่อสู้ไอ้นี้ใช่ครับและต้องสู้อย่างหนึ่งนะต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบสมมุติเขาอยู่ครบเทอมแล้วกัน
ถูก อืม
First Vote ครั้งนี้สี่ล้านใช่ไหม
ใช่
ปีปีหกสองเท่าไหร่ปีหกล้านใช่ไหม
อ่า
รวมแล้วสิบล้านนะ
ครับ
ครั้งหน้าเนี่ยจะมาอีกจะมาอีก
สักสี่ปีก็มาอีก
ห้าล้านครับตัวเลขพอประมาณได้แล้ว
ลุง
ทั้งหมดนะคนเลือกตั้งครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามสิบห้าล้านนะฮะ
ลุง
ทำไมครับ
กลับบ้าน
เพราะฉะนั้นใครไม่ใส่ใจกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ในสามเนี่ยเลือกตั้งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันจะเป็นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ใช่
นะครับ
คุณเศรษฐา ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ชื่ออุ๊งอิ๊งอันนี้เป็นประธานที่ปรึกษาคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
นะ บอกว่าได้เข้าไปคุยกับ
แกนนำ
แกนนำ นะครับ เราไม่มีการคุยกับแกนนำของพรรคก้าวไกลแต่เรา นะครับ
อืม
ไม่คอนแทคการติดต่อและไม่หวังว่าเขาจะติดต่อมาด้วยเนี่ยตอนนี้เราต้องทำหน้าที่ของเราในการจัดตั้งรัฐบาลให้สง่างาม
และเรามาดู
ขับเคลื่อนกันไปแล้วเรามาดูรูปแบบของเราว่าตอบโจทย์แค่ไหน
และก็การในการขับเคลื่อนหรือว่า rebrand ต่อไปเราจะทำยังไงนั่นคือเพื่อไทยอ่ะมาดู
เพื่อไทยเนี่ยจะปรับ
รวม
อัตลักษณ์คงอยู่แต่ปรับ rebrand และสร้างความกระฉับกระเฉงและกระโจนเข้าไปใส่ในโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้น
รวมไทยสร้างชาติแนวโน้มที่ต้องปรับอาจจะมีปรับโครงสร้างครั้งสำคัญเหมือนกันนะ
อืม
ตอนนี้ต้องลุ้นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยุติทางทางการเมืองเนี่ย พอถ้าพลเอกประยุทธ์ยุติเนี่ยจุดขายต้องบอกการเลือกตั้งครั้งนี้พลเอกประยุทธ์คือจุดขายเดียวเลยจุดขายหลักเลยผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ผมว่านะพอถึงเวลาถ้าลุงตู่ถอยฉากออกไปจากรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อัตลักษณ์ที่เคยสร้างแล้วและความโดดเด่นนั้น มันจะหายไปครึ่งหนึ่งครับ
เออคือจะให้ลุงตู่อยู่ต่อมันคงไม่ใช่ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะ
เพราะพรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคที่ขายความเป็นตัวตนลุงตู่
อืม
เอาต้นทุนลุงตู่มาขายหมดเลย
คือตอนนี้ที่ยื้อยื้ออยู่ยังไม่ประกาศชัดเจนผมว่ารอเลือกตั้งซ่อมแต่ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ไม่มีลุงตู่แล้วเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะอยู่ไง
เปล่าครับ เปล่าครับที่ยื้อยื้อยื้ออยู่ปัจจุบันเนี่ยคือเป็นเสาค้ำยันอยู่ครับและรอจังหวะ
ยื้อไง
ของการนำไปสู่การช่วงชิงอำนาจในสภาที่จะเกิดขึ้นครับ
อ๋อดึงไปถึงนู่นเลยเหรอ
ครับ
ยังมีความหวังนะ
ยืนขึงไว้ก่อนเพราะถ้าถอยเมื่อไหร่รอบนี้แพ้แตกครับ
อ่ะ รอ อ๋อยังไม่ถอยก่อน
ยังไม่ถอยก่อนครับ
ทั้งทั้งที่อยากถอยนะ
ใช่
รอหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ตอนนี้ใครนะมีข่าวไหม
โอ้ยการนี้เขารู้กันอยู่แล้ว
รู้แล้วเหรอเป็นอดีตอดีตแล้ว
อืม ไม่มาไม่มา
ไม่มาเหรอไม่มาเหรอ
ไม่มาไม่มาไม่มา
อดีตไม่มาแล้วเหรอ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
ไม่มานะ โอเค อดีตนี้ไม่มานะ
เออ
มาไหม
เออ
ไม่มานะ
ไม่น่าจะมาแล้ว เพราะตอนนี้ทุกคนคิดว่าเกมของลุงหมดแล้ว
อ่ะและก็หัวใจสำคัญคือปรับโครงสร้างยังไงให้เป็นฐานที่มั่นของขั้วอนุรักษ์ตามที่ลุงตู่วางไว้
ตอนนี้ ตอนนี้ที่รวมไทยสร้างชาติต้องปรับคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ปรับโครงสร้างอำนาจภายในพรรคครับ
อันนี้ก็ก็ก็หลายกลุ่มเหมือนกันนะหลายก๊กเหมือนกันเอาตรงนี้ก่อนก่อนที่จะเซตหัวหน้าพรรคใหม่หรือว่าจัดโครงสร้างพรรคใหม่เลขาธิการพรรคใหม่หรือไม่นะเซตข้างในเป็นขั้วเดียวก่อน
เออตอนนี้แหละ อืม
ให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวก่อน
มาดูประชาธิปัตย์ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยต้องปรับโครงสร้างใหญ่แน่นอนครับ
หัวหน้าพรรคประกาศแล้วหลังพ่ายศึกได้มา ยี่สิบห้า เสียงประกาศลาออกเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอประชุมคณะกรรมการบริหารเพื่อนำไปสู่การเลือกหัวหน้าพรรคใหม่
เออแล้วก็คือที่ต้องปรับครั้งใหญ่คือคือไม่ได้สสเลยสองครั้งติดต่อกันในกทมเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ
ปกติแล้วนะแล้วก็ในฐานที่มั่นที่ภาคใต้นี่เสียสสไปเยอะนะฮะ
สถาบันการเมืองที่อายุยาวนานและยั่งยืน
เจ็ดสิบเจ็ดปี
เมื่อถึงสนามสู้รบและสู้แพ้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาถอดบทเรียนครับ
เออ
และตอนนี้ประชาธิปัตย์รอสรุปบทเรียนของผู้แพ้
ครับ
แล้วรอจังหวะว่าจะทำอย่างไร อภิสิทธิ์ comeback ไหม คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์วทันยาบุญนาค หรือแม้กระทั่งอรรถวิทย์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สุวรรณภักดีที่ถอยฉากออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อรรถวิทย์ก็อยู่คนละพรรคครับเขาอยู่พรรคชาติพัฒนากล้าครับ
เออ ชาติพัฒนากล้า
ทำไมจะกลับมาเหรอ
เอาก็กวักมือโบกยกมือเรียกมาได้นี่
ได้ข่าวว่าประชาธิปัตย์
โห นี่ผมได้ข่าวว่าเขาไปคุยกันอยู่
<laughs> เพราะนั้นจับตาเดียวการปรับโครงสร้างของประชาธิปัตย์ว่าจะเลือก หาหัวหน้าพรรคที่ลอยต่อระหว่างเก่ากับใหม่อย่างคุณอภิสิทธิ์หรือว่าเลือกคนรุ่นใหม่เลยอย่างคุณอ่าเนี่ยนะ อรรถวิทย์หรือว่าใครนะอาจารย์อาจารย์เอ
ดรเอคุณวทันยาวงศ์โอภาสีนี่นี่เขารวมกันอยู่เขากำลังหาผลสรุปว่า
เออ ครับ
ทิศทางประชาธิปัตย์ถ้าพลิกฟื้นกลับมาจะทำเช่นไรให้ยืนอยู่ได้ในสมรภูมิการเลือกตั้งครับ
นี่คือการบทเรียนของผู้แพ้ตอนนี้ทุกคนก็กำลังถอดบทเรียนของตัวเอง
อืม
เพราะการเลือกตั้งอาจจะเกิดได้ทุกเวลาก็ได้นะ